ผลงานสุดยอด ชมพู่ พรพรรณ มือเซตไทยสร้างหนึ่งสถิติในการเล่น volleyball อาชีพ ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสนั่นลีกสำหรับ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทยที่ย้ายไปเล่นให้กับออร์แลนโดวานคีรีสโมสร volleyball ในลีกสหรัฐอเมริกา โดยนักตบลูกยางสาววัย สามสิบสอง ปีโชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมที่ต้นสังกัดบุกเอาชนะโอมาฮาซูเปอร์โนวา สามถึงสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาด้วยการทำ ห้าสิบเก้า แอสซิสต์นับเป็นสถิติสูงสุดในอาชีพของตัวเองและถือเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งกับการทำ ห้าสิบเก้า แอสซิสต์ได้ในหนึ่งเกมนอกจากนี้ยังพาทีมเก็บชัยรวดทั้งสามนัดนำเป็นจ่าฝูงของลีกสำหรับมือเซตสาวไทยก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรทันทีนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้ยังกลายเป็นผู้เล่นคนที่สามแห่งศึก volleyball แดนมะกันที่สามารถทำแอสซิสต์ได้ครบ หนึ่งพัน ครั้งในหนึ่งฤดูกาลหลังทำไปได้มากถึง หนึ่งพันแปดสิบสอง แอสซิสต์ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียงแค่แอชลีย์ อีแวนที่ทำไว้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการแอสซิสต์ หนึ่งพัน ครั้งและซิดนีย์ฮิลลี่ของทีมอินดี้อิกไนท์ที่ซีซีน สองพันยี่สิบห้า ทำ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนอกจากนี้ฤดูกาลก่อนพรพรรณเกิดปราดยังประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ลีกและได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี รวมทั้งยังได้รับการโหวตจากแฟนๆให้ติดทีมออลสตาร์ สองพันยี่สิบห้า รวมตัวท็อปลีกอเมริกาและเป็นนักกีฬาต่างชาติเพียงรายเดียวที่ได้รับการโหวตให้ติดทีม เห็นกันหรือยัง ชมพู่ พรพรรณ ลูกยางสาวไทยเปลี่ยนลุคปังร่วมงานกาล่าดินเนอร์ ถึงกับอ้าปากค้าง ย้อนชม บุ๋มบิ๋มชัชชุอรลูกยางสาวไทยขึ้นเวทีร้องข้ามกำแพง คลิป ปีนี้มีน้องใหม่ เปิดรายชื่อ สิบแปด ทีมชาติได้สิทธิ์เข้าแข่งขันศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก ทั่วโลกรู้จักเธอแล้ว เอฟ ไอ วี บี ยกหนึ่งนักตบลูกยางสาวไทยแจ้งเกิดในศึกเนชั่นลีก